ดู Dashboard และอธิบายตัวเลขที่เห็นจาก Dashboard ว่ามาจากเอกสารใดบ้าง วิเคราะห์ตัวเลขที่ได้ในเชิงบริหาร
มาดูที่ Dashboard นะคะ Dashboard จะมี 4 ส่วนนะคะ คือบัญชีเจ้าหนี้ บัญชีลูกหนี้ ภาพรวม และยอดเงินนะคะ แนวตั้งจะเป็นจำนวนเงิน ส่วนแนวนอนจะเป็นจำนวนวันนะคะ บัญชีเจ้าหนี้ค่ะ ยอดรวมของเราอยู่ที่ 10,700 บาท ตัวเลขนี้มาจากรายงานวิเคราะห์อายุหนี้นะคะ บจก.ซาทากิจำกัดนะคะ มียอดอยู่ที่ 10,700 บาทค่ะ บัญชีลูกหนี้ค่ะ ยอดรวม 31,993 บาทนะคะ ตัวเลขนี้มาจากรายงานลูกหนี้คงเหลือค่ะ ยอดเท่านี้นะคะ 2 รายการรวมกันค่ะ จากบจก.ภาพทวีกับบมจ.ไทยไบทากอนค่ะ มาดูที่ภาพรวมนะคะมาดูที่ Dashboard นะคะ Dashboard ของเราจะมี 4 ส่วนนะคะ มีบัญชีเจ้าหนี้ บัญชีลูกหนี้ ภาพรวม และยอดเงินค่ะ เปิดมาที่บัญชีเจ้าหนี้นะคะ แนวตั้งจะเป็นจำนวนเงิน ส่วนแนวนอนจะเป็นจำนวนวันนะคะ ของเราจะอยู่ที่เกิน 61 ถึง 90 วันค่ะ ยอดรวม 10,700 บาท ยอดตรงนี้นะคะ มาจากรายงานวิเคราะห์อายุหนี้ผู้จำหน่ายค่ะ 1 รายการคือบจก.สาธกินะคะ ยอด 10,700 บาท กำหนดเกิน 30 วันค่ะ กลับมาที่ Dashboard นะคะ บัญชีลูกหนี้ค่ะ แนวตั้งจะเป็นจำนวนเงิน และแนวนอนจะเป็นจำนวนวันเหมือนเดิมค่ะ บัญชีลูกหนี้ของเราจะมีเกิน 61 ถึง 90 วัน เกิน 90 ถึง 90 วันนะคะ ยอดรวมอยู่ที่ 31,993 บาทค่ะ ตัวเลขนี้มาจากรายงานลูกหนี้คงเหลือค่ะ มี 2 รายการด้วยกันนะคะ บจก.ภาพทวีค่ะ กับบมจ.ไทยทากอนค่ะ ยอด 31,993 บาทตรงกันนะคะ มาที่ภาพรวมค่ะ ภาพรวมของเราจะอยู่ที่เดือนมกรานะคะ แนวตั้งเป็นเงิน แนวนอนเป็นเดือนนะคะ ยอดรวมของเราอยู่ที่ 128,014 บาท 80 สตางค์ค่ะ ค่าใช้จ่ายรวมนะคะ อยู่ที่เดือนมกรายอดรวม 34,775 บาทค่ะ มาที่สรุปภาพรวมค่ะ เห็นได้ว่ารายได้รวมของเรามากกว่าค่าใช้จ่ายรวมนะคะ ถือว่าได้กำไรค่ะ สรุปภาพรวมจะนำรายได้รวมลบกับค่าใช้จ่ายรวมค่ะ ยอดเงินนะคะ จะเป็นบัญชีออมทรัพย์กับกระแสรายวันค่ะ อันนี้คือบัญชีออมทรัพย์นะคะ ยอดอยู่ที่ 100,000 บาท กระแสรายวันของเรามีอยู่ที่ 20,000 บาทค่ะ